แค่จะจุดธูปทำธูปเนี่ยเราทำพิธีจุดก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็จุดเลยนะที่รักนะคะแล้วทำพิธีจุดธูปก่อนอยากได้ลิปสติกรหัส K นำหน้าค่ะลิปสติกนะคะ K01 คือสีน้ำตาลค่ะนะคะสีส้มหมดแล้ว K03 คือสีชมพูนูดค่ะนะแท่งละ100นะทำพิธีให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
K04 คือสีบานเย็นวันนี้ที่อาจารย์เคทานะแท่งละ100นะ K05 คือสีแดงค่ะนะคะ
อ้าว
แหวนปีเสียลอกไหมไม่ลอกค่ะแต่ว่ามันจะค่อยๆแบบว่า ลักษณะของงานเนี่ยจะเป็นค่อยๆไอ้นี้ไปโอ้โหอาจารย์เขามาชิดมุมเลยนะ
อาจารย์คะ ขึ้นบน
เอาเซที่รั
เอ๊ะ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 ทำไมธูปแท่งอาจารย์เหมือนแบบมันขึ้นบนบนอ่ะขึ้นบน
ก ขึ้นบนหน่อยขึ้นบนหมายถึงว่า
ขึ้นบนนะ
เลขเนี่ยขยับขึ้นบนนะที่รักอย่าคิดอะไรกันมากนะไม่ส่งแง่สามงานนะที่รักนะคะ
เออ ขึ้นไปทางบนบนยังไงมันขึ้นไปนะ
เราเป็นคนของประชาชนเราพูดอย่างนั้นไม่ได้นะคะ อย่างอื่นอาจารย์แค่ไม่เป็นที่ปรึกษาค่ะอาจารย์แค่ให้คำปรึกษาหาซื้อลอตเตอรี่จ้ะพี่จ๋านะคะยังยืนยันคำเดิมนะวันนี้เดี๋ยวจะโชว์เลขลอตเตอรี่ด้วยนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดนำลอตเตอรี่มาโชว์ว่าเราซื้อจริงไหมนะคะนะถูกน้ำกันพ่อแม่พี่น้องผิดน้ำกันพ่อแม่พี่น้องนะคะ
<laughs> ผิดน้ำกันค่ะ
เวลาถูกเราม่วนซื่นคือกันเวลาผิด
อ่า
เจ็บวันเดียวค่ะวันพรุ่งนี้เอาใหม่ค่ะ
ไม่ เวลาถูกนี่มันจะรู้สึกมีพลังงาน
โอ้ยมีแต่คน CF บอยไม้เลข2บอยไม้เลข2คือเบี้ยแก้นะที่รักจริงๆบอยไม้เลข2เนี่ยตามความเชื่อเขาบอกแก้ไสยศาสตร์มนต์ดำใบยสั่งลมเพลลมพัดก็คือแก้คนทำของใส่เนาะแก้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรานะคะแก้ เขาเรียกว่าแก้ที่แรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนเพจบูชาไปแล้วปังมากถูกหวยเยอะมากบางคนมี20ตัวคุณอาบาบี้รู้สึก20ตัวพี่ยุพารัตน์โพยิ้มรู้สึกว่าจะ5ตัวหรือ6ตัวนะนั่นแหละค่ะเบี้ยแก้จึงเป็นเครื่องรางที่แฟนเพจก็บอกว่าเอ้าอาจารย์ก็
ค่ะ
แก้สิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเรา หนูก็เลยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาโอ้โหเราฟังแล้วเราก็ชื่นใจเนาะนะคะตอนนี้ใครดูอยู่นะคะใครยังไม่ฝากใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากหน่อยนะจ๊ะที่รักนะคะฝากหน่อยนะคะ
อุ้ย13,000 คนดูแล้วอาจารย์
โอ้สวัสดีอภิมหาเศรษฐีทั้ง 13,000 ท่านค่ะ ที่รักซื้อง่ายไหม5 กับ 2 ตัว สวัสดีที่รักจ๋า ซื้อง่ายไหม5มันมาซ้ำกันแล้วนะคะ มันคล้ายกับเลขสูตรที่อาจารย์เคบอกเลขเบิ้ลอาจารย์เคมีอะไรกับอะไร5 5มีเบิ้ลใช่ไหม เบิ้ลมาอย่าลืมเบิ้ลนะ อย่าลืมเบิ้ลในสูตรของอาจารย์เคนะคะอาจารย์เคให้เลขเบิ้ลด้วยนะคะ เบิ้ลมาเบิ้ลมานะคะแล้วใครที่ลิปสติก5สีวันนี้ลิปสติกหมดไปสีนึงแล้วจ้ะปล่อย5สีไม่ได้เลยจ้ะที่รักขาที่ทำพิธีไว้นะใครที่อยากได้นะจะมีเครื่องรางอยู่สองแบบนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ระหว่างที่รอพี่ๆเพจของอาจารย์เข้เนี่ยถ้าคลิปวิดีโอแบบเนี้ยเราอัดไว้แล้วมาปล่อยให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยในวันก่อนที่หวย299 บาทตรงนี้นะคะเวลาใส่ให้ปีเสียหันหน้าไปทางไป เลขที่ออก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พี่บุภาบอกน่ารักจริงๆต่อให้แฟนเพจใช่ค่ะอาจารย์เคชอบหักคอต่อหน้าไลฟ์สดค่ะอาจารย์ชัดไม่กล้าหรอกค่ะ <laughs> มาจ้ะแม่จ๋ามาจ้ะ
บอกเลยถ้าอาจารย์ใช้ขายก็250อ่ะ
<laughs> นะเจออาจารย์เคเข้าไป179 บาทเดี๋ยวเขาดูนะเยอะด้วย <laughs> มีแค่100
มีแค่100นะ
กล่องนี่รักมันไม่ได้เจียวง่ายนะคะ <laughs> เชิญจ้า นะคะมาแล้วเดี๋ยวขึ้นเลขไขว้ให้เลยนะที่รักนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเลขไขว้ให้ด้วยนะที่รักนะคะสำหรับใครดูอยู่นะคะ ได้เลขทูบออกหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเลขไขว้ต่อเลยที่รักจะได้ ไขว้ทั้ง2ไขว้ทั้ง3ให้เลยนะที่รักนะฮะ นะคะพี่ๆจะได้มีโอกาสนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะนะคะ นะคะ นะดูดแล้วค่ะอาจารย์โอ้โหดีใจด้วยค่ะที่รักนะคะยังไม่ได้สวดมนต์ค่ะที่รักค่ะนะคุณน้ำน้ำบอกหัวเราะอร่อยขอบพระคุณมากค่ะที่รัก อาจารย์แค่จะพยายามค่อยๆไปนะคะอาจารย์แค่เคยพลาดครั้งหนึ่ง ตอนที่แฟนเพจกลัวว่าแฟนเพจจะสวดมนต์ไม่ทันนะคะอาจารย์ชัด แล้วงวดนั้นออก3ตัวตรงเลขไขว้อาจารย์แต่หนูไขว้ไปให้ในเลขทูปนะแต่หนูไม่ได้บอกในไลฟ์สดหลังจากนั้นหนูเก็บเป็นประสบการณ์ชีวิตหนูเลยหนูจะค่อยๆพูดนะคะถ้าเรื่องของหวยนะ <laughs> เรื่องของหวยจะไม่รีบร้อนเลยเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ
จะไม่รีบร้อนใช่ไหม
เพราะการที่เราบอกมันมีในใบที่แถมไปแต่เราไม่ได้พูดออกอากาศไลฟ์สดมันทำให้เราปวดใจที่แฟนเพจเราได้ไม่ครบทุกคนนะคะวันนี้อาจารย์เคจะค่อยๆพูดค่ะ สอเสือ29ไม่ดูดที่รักสอเสืออย่ามีจุดจ้ะที่รักคุณคนสู้ชีวิตจ๋าที่รัก สอเสืออย่าจุด29จ้ะสอเสือ29ติดกันเลยได้ที่รักเด้อนะคะ นะคะทันไหมเอ่ย ทันไหมจ๊ะ เอามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเลขไขว้ให้เลยนะคะนะพอเลขทูบเสร็จแล้วขึ้นเลขไขว้ที่รักรอแคปเลยนะที่รักนะฮะ อาจารย์ขา
ครับผม
หนูขออนุญาต ขอ ลอตเตอรี่อาจารย์หน่อยได้ไหมคะนะคะ ขอลอตเตอรี่โชว์หน่อยนะคะเดี๋ยวพอขึ้นเลขไขว้เสร็จแล้วก็จะโชว์ลอตเตอรี่นะที่รักนะคะและจะปล่อยกากเจียวให้นะคะที่รักนะคะเพราะกากเจียวมีไม่เยอะมีอย่างละ100 กล่องเองนะคะ ไม่ปิดบังนะเดี๋ยวแฟนเพจจะบอกโอ้โห ทำไมถูกหวยเยอะจังเดี๋ยวดูตอนซื้อแล้วกันนะคะ <laughs> พี่สาวนีจ๋าชอช้างเลข1เท่ากับ2ค่ะอยากให้ดู2ก้อนนะจ๊ะชอช้างเลข1เท่ากับ2อาจารย์ขึ้นแล้วเหรอคะกลอค่ะกากเจียวอาจารย์ขึ้นแล้วเหรอ
ยัง
เหรอแฟนเพจพิมพ์แล้วอะ <laughs> อ่ะใครอยากได้อาจารย์ขึ้นให้หน่อยได้ไหมคะข้างๆ
ยัง <laughs> พูดเอาก็ได้พูดเอาก็ได้
ได้จ้ะ
ถ้าเป็นกากล้วน เดี๋ยวนะ
กากล้วน
กากล้วนให้พิมพ์กอไก่ลอลิงหนึ่ง
ก็ไก่ลอลิง1นะคะ
กากล้วนนะ
จ้ะ
ถ้าเกิดกากกระเทียมก็คือกากหมู เจียวกระเทียมก็คือกอไก่ทอทหารหนึ่ง
กท1 นะคะ
กอทอทหารพูดเลย
กล1กับ นะคะกล1นี่หมายถึงไม่ต้องเท่ากับ1นะคะกลแล้วก็เลข1ติดกันเลยค่ะที่รักขานะคะ
กลอลิงนะครับ
กล1คือกากล้วนนะคะถ้ากากแต่กากเจียวกระเทียมอาจารย์ไปทำกะหล่ำผัดน้ำปลานะ
โอ้โห
โอ้โหแซ่บอีหลีแล้วก็
แซ่บ
หนูไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเราบ้านเราชอบทำก๋วยเตี๋ยวอะโอ้โหอร่อยมาก
เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเงี้ย
อ้าวมา
มาจ้า
593สุดปัง
593 593
เลขสามก็เลขแปดเขาบอกว่าตัวเดียวกันนะอาจารย์
ใช่593ต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนเลยนะคะว่าเดี๋ยวเลขทูบขึ้นหมดแล้วเราจะขึ้นเลข เขาเรียกเลขอะไรเอ่ยพี่ๆต้องรีบนะคะ
เลขสูตร เลขสูตรไขว้
รีบแคปเลยนะอาจารย์แค่จะขึ้นเลขไขว้ให้นะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะขึ้นเลขไขว้ให้เลยนะคะ มีคนอยากกินถ้ากลกลกอไก่ลอลิงเลข1เนี่ยกอไก่ลอลิงเลข1 3ตัวเนี่ยเท่ากับว่ากากหมูล้วนนะคะเท่ากันขายเท่ากันวันนี้นะคะนะโอ้แล้วไม่มีคนอ่านที่รักคนอ่านจะมาพรุ่งนี้8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเด้อที่รักเด้อ ที่จ๋าโอนแล้วพิมพ์ชื่อที่พี่จิรายุพิมพ์ชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะคะพร้อมกับใบเสร็จเงินโอนแนบเลยค่ะพรุ่งนี้น้องแอดมินจะมาทำงาน8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นจัดที่รักขานะคะนะ ทุกออเดอร์แม้กระทั่งกากเจียวก็แถมใบธูปค่ะนะคะเพราะว่าเราตั้งใจแถมอยู่แล้วนะคะ <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจคิดราคาของใบธูปนะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์แค่จะโชว์เลข ให้พี่ๆดูคร่าวๆนะคะทันไหมที่รักทันไหม
อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นเลขอาจารย์ขึ้นเลขอันนี้ได้ให้เลย
ขึ้นเลขไขว้ให้เลยค่ะ
ขึ้นเลขไขว้ต่อเลยนะที่รักนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเลขไขว้ต่อเลยนะ แฟนเพจจะได้เห็นเลขไขว้3ไขว้2นะเห็นไหมจ๊ะ ไขว้3ไขว้2จ้ะ แคปได้เลยที่รัก ปัดคอมเมนต์หน้าจอออกแล้วแคปค่ะที่รัก ปัดคอมเมนต์หน้าจอออกแล้วแคปค่ะ ปัดคอมเมนต์หน้าจอออกแล้วแคปเด้อที่รักเด้อ จะได้เห็นกันชัดทุกคนเด้อที่รักเด้อทันไหมที่รักทันไหม ไขว้3แล้วมี859 593เดี๋ยวลืมหมุนสับหมุนกลับสลับเปลี่ยนนะที่รักนะคะ
เดี๋ยว โดน
อ่ะขึ้นได้นิดเดียวขึ้นได้เปาะแนทแป๊บเดียวนะคะนะเดี๋ยวขึ้นมาให้อีกรอบใครไม่ทันพิมพ์คำว่าไม่ทันให้หน่อยนะที่รักนะคะนะที่รักขานะคะใครไม่ทันบอกว่าไม่ทันให้หน่อยนะ ลอตเตอรี่ของงวดนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ไม่เคยว่าสามีเรื่องซื้อลอตเตอรี่ค่ะถือว่าเป็นของขวัญชีวิต <laughs> ถูกบ่อย <laughs> นะที่รักลอตเตอรี่ซื้ออย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะ ค่อยๆเป้ยออก ค่อยๆเป้ยออกให้เห็นตัวเลขนะคะที่รักนะ
อาจารย์กากหมูอาจารย์ยังไม่ทันขายจะหมดแล้วเนี่ย
จ๋า ก็กากหมูหนูยังไม่ทันพิมพ์อาจารย์พิมพ์ให้หนูหน่อยค่ะ กากล้วน
มันจะหมดแล้ว
นะรหัส นะเดี๋ยวอาจารย์แค่อาจารย์แกะให้หนูหน่อยได้ไหมคะวันนี้หนูติดเล็บมาค่ะ
ได้
เดี๋ยวอาจารย์แค่เดี๋ยวขอแบ่งเป็น2ชุดนะขอแบ่งเป็นสองชุดนะที่รักนะคะ ยังไงดี ยังไงดีเลขธูปไอ้เลขธูปอะยังไงดีเลข อาจารย์พี่เขาจะเห็นของหนูไหม
ไหนดูดิ มันก็อยากโชว์จัง
หนูอยากโชว์อะ ทันไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะนะคะทันไหมที่รักทันไหมนะคะ